สวัสดีจ้าพี่จ๋ากลับมาเจอกับเจนิดอีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋านอนในเวลา เก้าโมงห้าสิบจ้ะพี่จ๋าวันนี้ก็หยิบทุนมาน้อยหน่อยแปดสิบบาทเพราะเป็นเติมแรกนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ ก็นะจ๊ะเช่นเคยเนาะคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้ก็เป็นวันที่คุณหลายคนรอคอยเนาะวันแห่งกิจกรรมนะเดี๋ยวเจ๊จะแจ้งนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะปะเดี๋ยวเล่นเกมก่อนสักแป๊บหนึ่ง ไปที่เบ็ดสามก่อน อืมสามสิบโยกจะพี่จ๋าเนาะวันนี้ก็แบบเออวันศุกร์เราจะพี่จ๋าเนาะเชื่อว่าวันศุกร์ก็แบบ มีมีองค์มีออกจากบ้านบ้างแหละเนาะเออเออแต่ไม่ใช่เจ๊แล้วแหละเนาะช่วงนี้เบรกก่อนนะ อืม ช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเลยจ้ะพี่จ๋า อากาศก็ร้อนเวอร์เป็นแต่เหนื่อยๆเนาะ ยังไงก็อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปนะจ๊ะพี่จ๋าเพื่อเป็นกำลังใจให้เจนิดคนนี้เนาะแล้วก็ลุ้นเล่นเกมเนาะกับเจนะจ๊ะพี่จ๋า ก็ใครอยากเล่นเกมก็ฟังจนจบคลิปฟังให้ดีนะจ๊ะพี่จ๋านะเดี๋ยวจะบอกให้เล่นนะว่าจะเล่นยังไงนะจ๊ะพี่จ๋า โอ้โหแต่จะรอดไหมก่อนแปดสิบเนี้ย อืมดอกนี้ว่ายังไง ปาบเขาให้สิบเจ็ดบาท เจมาไม่ถึงบาท เอามา เป็นตามดแท้วะ ยังไงมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง ยังไงก็คิวมา เคต่อสิจ้า เอว่าจังได้ โอ้โหเจมาจ้ะดอกนี้ว่ายังไงปาบหนึ่งบาทแปดสิบสตางค์ โอ้ my god หมดหมดชัวร์เป็นอย่างนี้ก็หมดโอ้ my god ลงก่อน อืมไม่ต้องพูดเยอะเลยหมดจ้ะพี่จ๋านะโอ้ยก็นะจ๊ะเติมแรกแล้วก็ไม่ต้องไปคาดหวังกับมันเยอะนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเพราะเจก็จะเป็นเติมแรกแบบนี้ตลอดแหละส่วนกิจกรรมเดี๋ยวเจ ขอเวลาแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปเติมแล้วกลับมาเล่นใหม่แล้วจะแจ้งกิจกรรมนะจ๊ะพี่จ๋าสักครู่จ้า โอเคจ้ากลับมาแล้วจ้ะเติมที่สองกับทุนหนึ่งร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะเมื่อกี้แปดสิบบาทก็หมดตูดมาหนึ่งร้อยบาทแล้วจ้ะพี่จ๋าเล็กศูนย์กลมๆป้าจ้ะสามสิบโยกไปเลย นะ เยังไงก็โอ้ยเป็นกำลังใจให้เจ๊หน่อยเด้อด้วยกันอยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปจะพี่จ๋านะแล้วก็ใครยังไม่ติดตามช่องก็ติดตามนะติดตามไม่ได้เล่นกิจกรรมนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะคนที่ได้เล่นกิจกรรมก็คือคนที่ติดตามแล้วก็กดไลค์คลิปนี้เท่านั้นนะนอกนั้นไม่มีสิทธิ์เล่นเด้อพี่น้อง เดี๋ยวกิจกรรมจะเป็นยังไงเดี๋ยวอีกสักครู่จะแจ้งจ้ะพี่จ๋าเนาะตอนนี้ขอลุ้นเกมก่อนเจ๊จะไม่ไหวกับเกมแล้วเออ แปดสิบกับมดหนึ่งร้อยเป็นจังไดนะจ๊ะดูเชิงมันไปก่อนนะ ตรงนี้ว่ายังไงสิบสี่บาท ต่อไหมจ๊ะแน่จริงก็จ่ายหนักๆสิจ๊ะเออ อือหือ ว่าจังไดดอกนี้เอกับวายช่องสองห้าบาทสี่สิบ โอ้ my god รางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนเอฟของเจในรอบนี้ว่าจังไดยี่สิบเจ็ดบาทจ้ะพี่จ้า ยังไงจะหมดรอบไหมแล้วมันจะไต่ให้ไหมหรือยังไงก่อนงงนะ ไปจ้ะไปจ้าไปที่ bet สามจ้ะพี่จ้ะ bet หนึ่งไม่ work ก็ bet สาม bet สามไม่ work ก็เปลี่ยนอีก นะตามความเหมาะสมจ้ะพี่จ๋าเนาะ ช่วงนี้ให้เล่นเกมอะไรอยู่มาคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วจะได้จัดบ้าง นะ หรือคอมเมนต์พูดคุยก็ได้อุ้ยเข้าฟรีเกมมาเลยจ้า bet สามอืมรู้สึกว่าช่วงนี้ bet สามมานะ เออ สังเกตไลค์คลิปที่เจเล่นนะ bet สามจะมานะ ก็บางคนอาจจะไม่มาก็ได้เนาะแต่เจ๊บอกว่าเจ๊มาอ่ะ ง่ายๆ ไปจ้าเข้าบ้านดอกนี้ว่าจังได ดอกนี้สิบสี่บาท โอ้ my god จะมาตามทุนคืนไม่ใช่อะไรหรอกนะ เขาปั้นดอกนี้ว่ายังไงยี่สิบเจ็ดบาทจ้ะพี่จ๋า สวย ใจมาดอกนี้ว่ายังไง ห้าบาทสี่สิบ ใบพัดไปใช้กับเจร้อยเจ็ดสิบบาทจ้ะพี่จ๋า โอเคจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนมาเอฟจ้ะพี่จ๋ารอบนี้โอ้โห super mega ร้อยเจ็ดสิบบาทเอายังไง สีโยกช่วยชีวิตไหม อือหือ สองยกว่ายังไงยี่สิบบาท ช่วงนี้แบบใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะจ๊ะหรือว่าจะไปอยู่กับคุณเออ หยอดละหนึ่ง ไปจ้ารางวัลรวมกับฟรีเกมจะพี่จ๋าไปสามได้สองร้อยห้าสิบบาทโอ้ my god เออมาจ้ะเดี๋ยวแจ้งกิจกรรมนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะก็เม้นมานะเม้นแรกคำว่า เจนิส เอฟ วัน เอฟ หนึ่ง นั่นแหละนะคนแรกเดี๋ยวเจจะจัดกิจกรรมแล้วก็แจกให้นะจ๊ะพี่จ๋าเม้นแรกเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋าเจนิส เอฟ หนึ่ง เจนิส เอฟ หนึ่ง เออใครไว้ใครได้นะปะจ้ะไปต่อที่เกมขยับเป็นห้าก่อนปะจ้าสิบยกดูไลฟ์เกมไปก่อนจ้ะพี่จ๋านะอย่าลืมร่วมกิจกรรมเด้อเจนิส เอฟ หนึ่ง คอมเมนต์มาให้ถูกล่ะนะไปต่อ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 ยังไงเคมาดอกนี้โอ้ my god ช็อต feel ที่สุดเอายังไงเอายังไงเออดอกนี้จ้าไปเลยห้าสิบยกให้มันแล้วแล้วไปจ้ะพี่จ๋า bet เยอะได้เยอะเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ก็เยอะเช่นกันห้าสิบห้าสิบเล่นเกมนะจ๊ะอย่าให้เกมเล่นเราจะพี่จ๋านะแล้วสำหรับกิจกรรมของเจเจจะจัดสามรางวัลด้วยกันนะจ๊ะพี่จ๋าคลิปนี้ขอจัดเป็นสองรางวัลนะจ๊ะพี่จ๋าแล้วอีกรางวัลจะจัดในค่ำคืนนี้เนาะยังไงก็นะตั้งใจดูคลิปให้ดีนะจ๊ะอีกเหลืออีกรหัสหนึ่งนะแต่ว่าคนที่ได้แล้วเจจะไม่แจกซ้ำนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะก็แบ่งปันเพื่อนหน่อยนะจ๊ะอย่าเอาแต่คนเดียวหมดนะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยยังไงยังไงยังไงก็ช็อต feel ไหมตรงนี้ว่ายังไงสามบาทเอาต่อสิจ๊ะข้าวปั้นว่าจังไดหกสิบสวยเอมาสวยอือหือเคคิงว่าจังไดสามสิบสองเริร์ดเอออือหือสี่บาทโอเคจ้ารางวัลก็โตก้อนใจก้อนมาเอฟของเจนิสในรอบนี้ว่าจังไดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทจ้ะพี่จ๋าอือหือมาครึ่งทางแล้วว่าจังไดเคมาดอกนี้เอออือหือในรุ่นฟรีเกมว่ะได้ scatter จะลงไหมได้โปรดมาช่วยชีวิตเจ๊ไม่ลง <laughs> โอ้ยแบบตัดหน้าเวอร์เอาดอกนี้ร้อยยี่สิบ scatter เมื่อกี้ตัดหน้าเวอร์ยังไม่พูดถึงขาดคำเลยโอ้โหหักหักหน้าไม่ไหวโอ้โหถ้าจะใจร้ายขนาดนี้นะปะดอกนี้ว่ายังไงปาบให้นี่เนี่ยยี่สิบห้าอือหือ เออ ดอกนี้ว่ายังไง อุ๊ยสวยนะเจ็ดสิบสองเลิศ เอาอีกมาสีส้มขนาดนี้หกสิบบาท ปาจารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนมาเอฟของเจนิดในรอบนี้เท่าไหร่ สวย อย่าลืมนะจ๊ะพี่จ๋าเจนิด เอฟ หนึ่ง คอมเมนต์แรกนะจ๊ะพี่จ๋าจัดไปจัดไปรางวัลก้อนโตก้อนมาเอฟ <laughs> เออ เออแต่ทุนหนึ่งร้อยยังไงนี่เติมสอง เอาเลิศอยู่นะว้าไป เก็บเล็กผสมน้อยเล่นเอามัน โอเค กดมือไม่ลงเลยเอา ยังไงแน่จริงก็ลงสิเอาเอาไปสู้กับมันสักหน่อยเอามาเอมาอือหือสิบแปดบาท เจมาจ้าสองบาทยี่สิบห้าสตางค์ คิวต่อสิจ้าสองบาทเออยังไงดอกนี้สิบบาทเอา ต่อไหมเออ ไปจ้า โอเคดอกนี้ว่ายังไงหกบาท เค เจ ห้าบาท ดอกนี้เออ สวยไหม ใครบอกไม่สวยเจ๊บอกสวยไปก่อน มองโลกในแง่ดีไว้ก่อน อือหือดอกนี้ว่ายังไงแมวทองขนาดนี้ต้องจ่ายแล้วไหมสิบบาทโอ้ my god เงียบกริบเว้ย มาลองอีกสักตั้งจากนี้จากหน่อยดิมันจะไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอเบ็ดห้า เอายังไงเอายังไง ไม่ไหวแล้วแหละ <laughs> ไหวก็ลงนะจ๊ะพี่จ๋านะแล้วก็ซื้อลองดูซิเผื่อมันจะมานะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ กดมือก็ไม่มา ออโต้ก็พอจะได้กลุ่มกริม นะฟรีเกมก็แล้วไปใหญ่เนาะเอามาลองซื้อดูซิ ลองทำอะไรหลายๆอย่างดูนะจ๊ะสลับปรับเปลี่ยน อือหือ เจนิสสักอย่างเล่นเอาเพื่อนนะจ๊ะพี่จ๋าเล่นเอามัน เออ ปราบเขาให้ ดอกนี้ว่ายังไงก่อน ยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะ โอ้ my god อุ๊ยเขาปั้นมาสวยสองร้อยเออ โอเคจ้ารางวัลก็โตก้อนจ่ายก้อนมาเอฟ อือหือ super mega มาอย่างน้อยก็ ได้กำไรคืนแล้วจ้ะพี่จ้า ได้ทุนคืนไม่ใช่ได้กำไรหรอกได้ทุนดีกว่าถ้าจะจ่ายแค่นี้ รอบสุดท้ายว่าจึงไหน โอ้โหตั้งสิบโยกเอา เอออ่ะป้าจ้าสองร้อยหกสิบเจ็ดบาทโอ้ยได้กำไรนิดๆหน่อยๆมาค่ะเดินไปที่เบ็ดเลขมงคลจ้ะ เงียบกริบเงียบกริบอีกแล้วจ้ะเงียบกริบ อือหือลงก่อน ไป ยกยกไปสามสิบ โอ้ยเมื่อกี้ได้หกร้อยแล้วก็แล้วตอนนี้ลงอีกเอามายังไงกล้าสู้ก็กล้าสู้คืนแล้วมาเออสวย เอาอีกสิบมาดอกนี้สิบหกบาทตื่นเต้นไว้ก่อน ไปจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนแม่เอ็มของเจนิจะพี่จ้า โอ้โอ้ my god โอ้ my god สิบมา เคต่อสิจ้ะอย่าไปรอสองบาทช็อตฟิวอยู่ สิบมาโอ้ไม่ถึงบาทแย่ก็อีกเอาไม่มีคอมโบอีกประเด็นเอามายี่สิบแปดบาทต่อไหมดอกนี้ว่ายังไงสามสิบห้าบาทอ่ะได้โปรดลงเถอะ ได้โปรดได้โปรดได้โปรดอืมก็ลงไปเลยสิคะพี่จ้ามอบด้วยแมวทองสามสิบสามบาทเอาก่อนเข้าฟรีเกมปะ ฟรีเกมเบ็ดเจ็ดบาทเออกอบกู้ชื่อเสียงให้หน่อยจ้า เออ ดอกนี้ สวย อือหือ โอ้โหใบพัดใบใจปามาให้ห้าร้อยสี่บาทรู้เรื่องเออสองร้อยยี่สิบหกบาทสวยจ้ะพี่จ้าโอ้โหเป็นจะได้ลุ้นกับเขาหน่อยเออจากเงียบกริบเงียบกริบมานะจ๊ะตอนนี้ก็กลุ่มกลิ่มกับซูเปอร์เมกะเจ็ดร้อยสามสิบบาทบาทสามโยกนี้ว่ายังไงเคมาเต็มกราฟปาบร้อยหกสิบแปด อ๋อไปเลยรางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนไม่เอฟจ้ะพี่จ้า เลิศนะว่าไป ร้อยหกสิบแปด หนึ่งนี้ว่าจังไหน โอ้ my god อือหือมาดูฟรีเกมเบ็ดเจ็ด เออเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดบาทโอ้โหช่วยชีวิตเวอร์คิดว่าจะไม่ได้ ป้าจ้ะ และแล้วมันก็ไม่ลงเลยสักรอบเอายังไง เอายังไง auto ไม่ได้แล้วอะไรจะได้อีกเอามา ดอกนี้ว่ายังไงปาบก็ให้หนึ่งร้อยหกสิบแปดเออ แซลมอนห้าสิบบาท ปาบก็ให้สิบเอ็ดบาทอ๋อยังไงแล้วไหม ไปจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนมาเอฟอืมสวยงามพระรามเจ็ดยอด หมดรอบโอเคจ้ะมา รหัสที่สองนะจ๊ะพี่จ้าคนที่จะได้รับรางวัลก็คือต้องพิมพ์เป็นเมนแรกนะจ๊ะคำว่าเจนิด เอ หนึ่ง นะจ๊ะเจนิด เอ หนึ่ง คือรหัสที่สองนะจ๊ะใครเมนคนแรกก็จัดไปเลยเนาะรางวัลก้อนโตก้อนใจจากเจนิดนะจ๊ะพี่จ๋านะ เจนิด เอ หนึ่ง นะจ๊ะปะจ๊ะ เบ็ดยี่สิบก่อนปะ เล่นต่อเล่นต่อกำลังมาก็เล่นต่อ อืมดอกนี้ว่ายังไงสิบสี่ เจมาดอกนี้สองบาท อือหืออือหือเจต่อสามบาท ยังไง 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 จะเงียบอีกไหมจะเงียบกริบไหม แกจะรออะไรหรอใบพัดใบใจ อือหือ หัวร้อนแล้วนะ ร้อนไปยันกระเป๋าเงินแล้วล่าสุด อือหืออือหือป้ามก็ให้แปดสิบบาทเอายังไงยังไงจ้าพี่จะยังไงอ๋อ ดอกนี้สวยเออเหอ โอ้ my god รางวัลก็โตก้อนใจก้อนแม่ของเจนิดมาแล้วจ้าพี่จ้ารอบนี้ว่ายังไง เอาอีกสิจ้าสวย ไปเลยจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนเอ็มของเจนิดจะพี่จ้ารอบนี้ว่ายังไงเอ่ยเมกะมาสิจ้าเจ็ดร้อยยี่สิบบาทจ้ะพี่จ้าเลิศนะจะว่าไป อือหือ ยังไงจ้าเจ็ดสิบสอง โอเคจ้า ดอกนี้ยี่สิบ สวยนะโอ้โหทุนหนึ่งร้อยแตะสองพันสี่แล้วเอาล่าสุดเอา บออยากเชื่อสายตา เอมาสวยร้อยสี่สิบสี่เลิศ ดอกนี้ยังไงสี่สิบแปดเออ เอามาดอกนี้ซูชิเออสองร้อยสี่สิบโอ้โห สวยพาจะไม่ทันแล้วล่าสุดดูไม่ทันด้วยเอามา งงเป็นไก่ตาแตกเลยเออเออเอ้ยแน่จริงก็แตะสามพันไปเลยสิจ้าทุนกับทุนหนึ่งร้อยบาท เออ Lucky Neko มาว่ะอือไม่ใช่หรอกดวงมา น่าจากที่แบบอือไม่ได้มาหลายวันนะ ยังไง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 ก็เอ้ย อ่ะจังหวะไม่จ่ายก็มันจ่ายทีๆไปเนาะ มาสิบยกวัดใจ กดมือไม่ได้ก็กด auto เอาแต่รู้สึกว่า auto มาดีนะคลิปเนี้ยเติมเนี้ยอะ อืมว่าจะไหนปาบไอ้นี่เนี่ยยี่สิบบาท หมดเป็นแต่หมดรอบเป็นแต่หมดรอบ โอเคจ้า อุ๊ยเข้าฟรีเกมอีกโอ้ my god เป็นยี่สิบจ้า ไปเลยจ้าสิบสองยกเนาะเนาะจะพี่จ๋าป้าจ๋ามาลุ้นกันต่อมาลุ้นกันต่อ เอายังไงดอกนี้เจมาก่อนเลยปาบอ้อยแปดบาท ลงมาหกเอา ดอกนี้ว่ายังไงเก้าสิบหกบาทจ้ะพี่จ๋า ต่อด้วยแซลมอนสวยร้อยยี่สิบเลิศโอ้โหคอมโบต่อเนื่องเลิศโอ้ my god เอาแมวทองลงขนาดนี้ต้องจ่ายแล้วไหม รอบนี้ยังไงเอาแมวทองลงอย่างเดียว โยกนี้เอาแมวทองลงอีกแล้วจ้าพี่จ๋า อันนี้ว่ายังไงไม่ลงอันนี้ว่ายังไงเอ้ยแมวทองลงอีกแล้วคือลงบ่อยทีเท่าวะ มา ดอกนี้ล่ะ ก็ลงอีกเอ้ายังไงนี่คูณสามสิบแล้วไม่เห็นยอดเลยเอ้า เขาพันมาเจ็ดร้อยยี่สิบสวย โอ้ my god พี่น้อง หยิบทุนมาหนึ่งร้อยบาทตอนนี้แตะไปสามพันหกแล้วเลิศ เป็นไปได้ยังไงก่อนเออลัคกี้มันมาวัดอือใครตามนะตามนะจ๊ะพี่จ๋าไม่ได้ห่วงไม่ได้กักไม่ได้อะไรนะจ๊ะพี่จ๋า สามารถตามได้นะ รอบสุดท้ายว่าจังไหน เออ ไปจ้าสิบสองโยกจ้ะพี่จ๋าโอ้ my god บอกเลยว่าโอ้ my god ฉันร้องว้าวเลย นะนั่นก็ได้ไม่เยอะหรอกเป็นยี่สิบมันควรได้เยอะกว่านี้แหละแต่ได้แค่แค่นี้ก็ร้องว้าวแล้วแหละเนาะเพราะว่าหยิบทุนมาแค่หนึ่งร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าก็ได้มาโอ้โหกำไร สามพันหกร้อยแหละปะนะกิจกรรม อีก รหัสหนึ่งนะจ๊ะพี่จ๋าเจอกันค่ำคืนนี้เนาะติดตามนะจ๊ะพี่จ๋าเปิดแจ้งเตือนไว้นะแล้วก็ไปลุ้นกับอีกรหัสหนึ่งค่ำคืนนี้นะส่วนสองรหัสนะจ๊ะพี่จ๋าก็นะ ไปรอฟังอีกรอบนะจ๊ะพี่จ๋าว่าเจ๊บอกรหัสอะไรไปนะแล้วก็คอมเมนต์มานะคอมเมนต์แรกจะได้รับรางวัลไปนะจ๊ะพี่จ๋าส่วนวันนี้เจ๊ขอตัวไปใช้เงินก่อนจ้ะพี่จ๋า